<laughs> มันเป็นเกมสปอร์ตค่ะ ใช่ ชอบมาก โหยะこれ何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 猫เคมะ มันเป็นสติกเกอร์ใช่ไหมอ่ะซูติกะจริงด้วย จะไปแปะเลยดิจะไปแปะเลยดิเก็บไปก่อน จะไปแปะเลยดิโอ้จ้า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  Are you complaining the internet? Of course. I don't know why. <laughs> Anybody help me please? <laughs> มาสไลเดอร์ค่ะกาบู มันเป็นกล่องจุ่มเหรอ โอ้ น้องคนเมื่อกี้เขาทำอะไร ร็อกกี้ ถั่วคาร็อก หนูเห็นน้องเขาแบบว่ากำลังเต้น Dance Dance I really love to dance <laughs> เมื่อคุณดู TikTok มากจนเกินไป <laughs> มีนีออนจังด้วย หนูก็จะแกะนะ เพราะว่าหนูคิดว่ามันน่าจะ น้องหมา <laughs> น้องเขาเลียแรงมากจริงๆทุกคน น้องเขาแบบปาดป้ายน้ำลาย ประดุจดังจองของ แพ้ถึงในหัว ใช่แป๊บนึงไม่กล้าไม่กล้าเปิด ไม่กล้าเปิด อ้าว The sound of the box. Oh my god. Oh no. อ้าวอ้าวเสียวฟัน เสียวฟัน เสียวฟัน เสียวฟันมากเลยทุกคนงุ้ยงุ้ยอืมหนูจะไม่ได้แล้ว หนูจะใช้คัตเตอร์แล้ว มันเสียวฟันเกินไปมันแบบอ๋อหยอหยอ <laughs> No อ่ะอะผมหน้าม้าพี่เป็นแบบนั้นเหรอ ไม่ค่อยสนิทกับผมหน้าม้าค่ะ เฮ้ย หนูเป็นนางฟ้า ว้าวแล้วหนูก็เดินไปเอาตบหัว คนนั้นก็นางฟ้า คนนี้ก็นางฟ้า นางฟ้า นางฟ้า อะไร ได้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 เหมือนเปิดประตูบ้านร้าง ตลก แต่หนูว่าจำชื่อมาสไรเดอร์ไม่ได้ทุกคนนะคะ เพราะงั้นหนูคิดว่าหนูต้องไม่เอ๊ะเนออนเหรอ จริงเหรอ มันจะบังเอิญเกินไปไหมอีพูดจริงเหรอ บังเอิญเกินไปไหม เป็นนางฟ้า <laughs> จริง หนูว่ามันแบบ อะไรกันเนี่ย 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 หนูไม่กล้าแกะ หนูควรแกะไหมคะ หรือว่าหนูไม่ควรแกะ หนูควรแกะดีไหมคะ ใช่ เทพีมิวจิกี้ เทียตาโนเมกามิ แกะเหรอ ไม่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  ทำไมล่ะ อ๋อ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอเค โอ้น่ากลัวมากน่ากลัวมากน่ากลัวมาก ว้าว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  แกะไม่ออกอ่ะ แกะไม่ออก กิปปิ้งอัพแป๊บนึงนะ หนูขอใช้กรรไกรก่อน กรรไกรไขผ้าไหม ไข่หนึ่งใบ2บาท50 52บาทหนึ่งใบ ไขผ้าไหม ไขกรรไกร ฮ่า เพราะว่าหนูชื่อมิวสิกค่ะ หนูก็เลยมีดนตรีในหัวใจ พูดคำไหนก็ไม่ถึงจบประโยค หยุดระหว่างทางตลอดเลย น้องเขาทำอะไร <laughs> แล้วแกะยังไงอ่ะทุกคน ช่วยด้วย เอ๊ะ ปริศนาธรรม <laughs> พูด40ร้องเพลง60ถูกต้อง แกะยังไงอ่ะ แกะยังไงอ่ะ แป๊บหนึ่ง Change Like how อุ๊ย บุญวินเหรอ สวัสดีค่ะ Hello it's me เป็นอะไร <laughs> แพ้เสียงในหัว เล่นไปเรื่อยค่ะ <laughs> ส่งอะไรมาให้ก็เล่นไปเรื่อยเลย อันนี้ยังแกะไม่ออกเลยทุกคน หนูแกะซองออกมาเพื่อที่จะมาแกะไม่ออกอีกทีนึง แล้วหนูแกะมาทำไม ถ้าหนูแกะมาแล้วหนูแกะไม่ออกอีกทีนึง ติดสติกเกอร์เหรอ อ๋อ แป๊บนึงนะ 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 อะไรกันเนี่ย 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 เอ๊ะ อินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ต คืออะไรตัวต่อเหรอ มันไม่ใช่ตัวต่อค่ะ มันเป็นแบบว่า หนูดูข้างกล่องนะ คิดว่ามันน่าจะเป็นกระเด้งออกมา เป็ด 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 เป็ดมีสองขา ถ้าจะแกะง่ายต้องเล่นกับเข็มขัด แต่มิวสิกไม่มีเข็มขัด เย้ แต่ไม่ต้องให้นะ อย่านะ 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 <laughs> เราจะต้องมาติดสติกเกอร์กันนะคะ ทุกคนคิดว่าสิกจะติดรอดไหม สิกไม่ได้ติดสติกเกอร์มาตั้งแต่ตอนที่ อายุ 15 ก็มาเป็นสาวรำวง หนูเก็บไว้ก่อนนะ หนูเก็บไว้ก่อนนะ หนูจำเป็นต้องหยุด <laughs> หนูจำเป็นต้องหยุดไว้ก่อน เพราะว่าหนูไม่เข้าใจนะคะว่าแกะไว้ยังไง หนูก็เลยต้องหยุดไว้ก่อน เราจะมาอันถัดไป โอ้เป็นอันสุดท้ายแล้ว เพราะว่าอันนี้เป็น แดวแดวแดวเป็นแบบว่าการ์ดเกม ที่ต้องเล่น แต่ว่า โกทาว หนูอ่านถูกหรือเปล่า โกทาว มัน flip อะ <laughs> มัน flip ในกล้องอะแต่ว่าเอาเป็นว่าเราจะมาแกะ น้องคนนี้นะคะ ลาบูบูปะ ใช่ปะหรือเปล่า ใช่ เฮ้ยพูดได้หรือเปล่า พูดไปแล้วด้วย ไม่เป็นไรหรอกมั้ง ใช่ปะ หนูเห็นคนแบบว่าชอบเยอะมาก แต่หนูไม่เคยแบบว่า ไม่เคยเห็นน้องกับตา จนมาเห็นกับตา <laughs> จนพาใจมาเจ็บ <laughs> ช่วยด้วย เวอร์ชันไหนเหรอคะ เวอร์ชันไหน ลาบาบอ มันมีเวอร์ชันด้วยเหรอทุกคน บิกินตุ บิ๊กบิ๊กอินโต บิ๊กอินทูเอเนจี อินเดอะบันนิงกิง อินเดอะบันนิงกิงบันนิงกิงบันนิงกิง <laughs> ให้เวลาหนูหน่อย กำลังแกะนะคะ ไม่แพ้ แกะแน่นอน แป๊บนึงนะกำลังห้ามดูการ์ดอ๋อแปลว่าน้องบูบูก็จะมีการ์ดเฉลยก่อนใช่ไหมคะว่าแบบได้อะไรแป๊บนึงนะโอ้ยเสียง เจ้าเจ้า น้องเป็นเวอร์ชัน3ได้ หนูไม่มองหนูไม่มองหนูไม่มองอ๋อถามก่อนอยากได้สีอะไร จริงๆแล้วสีที่แบบเห็นแล้วสะดุดตาแล้วรู้สึกว่า ชอบอะเป็นน้องที่ชื่อว่าน้องรัก แต่ไปมาหันมาเจอแบบว่าน้อง L'Oreal ก็รู้สึกชอบเหมือนกันก็เลยคิดว่าถ้าเป็นไปได้อยากได้สองคนนี้ ไม่เราต้องหยุดเขียวเหนียวซับกันก่อนเราจะแบบเปิดด้วยเขียวแล้วปิดด้วยเขียวไม่ได้ทุกคน หนูจะ สีซองมันบอกปะถ้าเกิดสีซองมันบอกอะเมื่อกี้หนูแอบเห็นสีเขียว แต่ตอนนี้หนูไม่ดูนะนี่นะ ทำไมเฮ้ยหนู <laughs> แต่ถ้าเกิดสีซองมันบอกอะ เมื่อกี้มันเป็นซองสีเขียว <laughs> เดี๋ยวนะ ไม่มั้ง หนูยังไม่ได้ดูนะหนูยังไม่ได้ดู หนูยังไม่ได้ดูยังไม่ได้ดู เฮ้ยสีซองมันบอกว่าหรืออันวะหนูจะหลับตา นั่นมันต้องมีการ์ดดิเดี๋ยวก่อนนะ ถ้าเกิดมันมีการ์ดอะอันนี้คือด้านนี้ แล้วก็อันนี้คือด้านนี้ สองฝั่งนะสองฝั่งสองฝั่งนะ สีอะไรอะเฮ้ยสีอะไรอะทุกคนเห็นหมดแล้วอะเห็นหรือยังเน็ตกระตุกหรือเปล่าไม่ เฮ้ย จะเปิดนะ ไม่เอาเขียวนะ อยากได้สีม่วงไม่ก็สีชมพูอ่ะ สีอื่นสีฟ้าก็ได้อยู่แหละแต่สีเขียวอ่ะแล้วลาบูบูก็น่าจะเหมือนกันหมดทั้งตัวปะเฮ้ยมันมีหน้าตาโอ้โดนฟัน ไม่รู้โดนฟันหรือเปล่า อะไรอ่ะหนูไม่กล้าดูอ่ะหนูไม่กล้าดูอ่ะเขียวปะไม่ใช่ปะ ดมได้ไหม กินแบบนี้ ชมพูชัวร์ ฟ้า <laughs> ฟ้า แล้วเมื่อกี้หนูให้อะไรดูอ่ะ อ๋อ <laughs> อะไรเนี่ย น่ารัก น่ารักวันนี้หนูดวงมากับสีฟ้าเนี่ยอุ้ยโอ้ ทุกคนในตาเขาเหมือนแบบมีดาวด้วยอะ วิ่ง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  นี่สินะทำไมคนถึงชอบลาบูบูมันน่ารักขนาดนี้นี่เอง ว่ามันน่ารักมากเลยอะของจริงมันน่ารักมากเลยอะทำไมหนูยืนอย่างนั้นล่ะลูก หนูยืนแบบนี้จริงเหรอ เท้าหนูเป็นอย่างนี้เหรอ โอ๊ย น้องน่ารักมาก เป็นพวงกุญแจหนูเอาไปห้อยอะไรดี นี่วันนี้เป็นคอลเลกชันสีฟ้าหมดเลยนะคะ น้องคนนี้ก็เป็นสีฟ้านี่วะสีฟ้า แล้วก็ Care Bear ก็เป็นสีฟ้า ตาดา อ๋อเหรอ ไทยซาแต่ว่าเกาหลีแย่งกันเยอะมากจริงเหรอ คือสิกับไม่กล้าห้อย เพราะว่าหนูเป็นคนแบบวางกระเป๋าแบบไม่ค่อยดีอะไรเงี้ย สิก็เลยแบบว่ารู้สึกว่าถ้าห้อยอ่ะ น้องเขาจะต้องเลอะเทอะแน่เลย ก็เลยไม่กล้าห้อย So cute. Oh. Hi. What's your name? Do you have a name? Hope. Nice to meet you, Hope. It's good to see you. Hi. Okay. <laughs> ต้องใส่เคสเหรอ โอ้ Have you ever built อะไรนะ ห้อยตุ๊กตาใส่กระเป๋า โอ้ <laughs> เหมือนห้อยเหมือนหิ้วหมาอยู่เลยอะอ๋อจะอายะอายโย ทำไมล่ะเราตรวจสอบพบว่าไลฟ์ของคุณไม่มีความเคลื่อนไหว โอเค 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 งานวันที่2พี่เชอร์ไปไหม อ้าวพี่เชอร์มีงานวันที่2เหรอ จริงปะเนี่ย มีงานอะไรเหรอคะ หนูไม่รู้เลย แต่ถ้าเกิดพี่เชอร์จะไปญี่ปุ่น หนูจะไปหาพี่เชอร์ที่ญี่ปุ่น เพราะว่ามีมิโอริอยู่ที่นั่นด้วย เต้นให้ดูแอปจะได้ไม่นิ่ง อยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดาย บ้านวัวบ้านควายให้ลูกท่านเล่น <laughs> พูดไปเรื่อยจังเลยอ่ะ <laughs> พรุ่งนี้พี่ไปหรือเปล่าไปไหน Lego Technic Ferrari Formula One Car คิดว่าไม่นะ แพ้เสียงในหัวอีกแล้ว งานพี่เชอร์ไปญี่ปุ่น ใช่ใช่ใช่ อันนี้รู้แล้ว แต่ว่า หนูได้ทำการพูดเอาไว้ กล่าวลั่นวาจาไว้ว่า พี่ไปญี่ปุ่นหนูจะไปหาพี่ที่นั่น <laughs> แล้วพี่ก็พาหนูเที่ยวอะไร อืม พรุ่งนี้ไปดูคอนไหม รู้สึกว่าช่วงนี้อีเวนต์เยอะมาก เดี๋ยวก่อนนะ อ๋อ ไม่ได้ไป ไม่ได้ไป พรุ่งนี้ไม่ได้ไป พรุ่งนี้สิไปยิงธนู สร้อยคอมิตรภาพ น่ารักจัง แป๊บนึงนะสิต้องเก็บน้องๆเข้าที่ก่อน นี่ก็เป็น Pink Collection So do you have that model? I am not sure because it's like a car. There's not many fan ที่ give me a car. <laughs> ไม่ค่อยมีแบบว่าแฟนๆที่ให้รถมาเท่าไหร่ อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นเด็กผู้หญิงหรือเปล่า เกี่ยวปะ ไม่น่านะ เลนส์กล้องพี่ยาวจังครับ กี่ล้านเนี่ย พี่ไม่ได้ใส่เลนส์กล้องเลย แล้วหนูแบบว่าได้สนามไฮคิวมาด้วยค่ะ ยิ่งใหญ่มาก แต่ว่าหนูไม่มีที่เก็บน้องเลย หนูก็เลยคิดอยู่ หนูจะทำไงดี หนูทำไงดี หนูทำไงดี เก็บใส่แฟ้มเหรอ ข้างหลัง อันนี้เหรอ ไม่ใช่ มันไม่ใช่เลนส์กล้อง ซูมอะไรอ่ะขนาดนั้น ไม่นะ สิกจะเก็บก่อนนะ สิกจะเก็บของก่อน สิกกำลังบอกตัวเองอยู่ My brother, he was really like a car and Lego, so I think he might be have one, but I have never asked him. Like he's growing up and I don't know that what is he interested in this moment. So it might be not a car, it might change by the time. But I remember that he liked cars, so I think he might be have one. I don't know. Just guessing. I don't know. น้องชายหนูแบบชอบเลโก้มาก เมื่อก่อนเขาก็จะแบบว่า แต่แบบเลโก้มันแพงใช่ไหม เพราะงั้นเขาก็จะแบบว่าไม่ค่อยได้แบบซื้ออะไรเงี้ยให้น้องเท่าไหร่ แต่แบบน้องก็ชอบเลโก้มาก แล้วแบบจำได้เลยว่าเคยเหยียบเลโก้น้องอะแล้วเลโก้มันเป็นอะไรที่แบบ ouch มันเจ็บมาก มันแบบโอ้โห คือเคยเห็นรายการที่เป็นแบบว่า คล้ายๆแบบปุ่มนวดเท้าแบบเพื่อสุขภาพ อะไรเงี้ยนึกออกใช่ไหมคะ หนูรู้สึกว่าการเหยียบเลโก้เนี่ยอาจจะใกล้เคียงแต่ว่าให้ผลแบบตรงกันข้ามไม่ใช่เพื่อสุขภาพแต่เป็นเพื่อทำร้ายสุขภาพอะไรอย่างนั้น <laughs> พี่มิวสิกกินข้าวยังยังเลยแต่พี่กินหมาไป <laughs> พี่กินหมาเข้าไปค่ะ มันน่ารักมากเลยนะจริงๆแล้วนะ มันน่ารักจนน่าสงสัย แต่ก็น่ารักเฮ้ยว้า ใช่เหยียบเลโก้คืออะไรที่แบบโอ้ หมาพันธุ์อะไร พี่ไม่รู้ว่าน้องคือพันธุ์อะไรน่าจะเป็นพุดเดิ้ล กลิ่นเมเปิ้ล <laughs> ใช่ ถ้าเกิดว่าใครเคยเหยียบเลโก้นะคะ จะรู้เลยว่าเจ็บมากเจ็บสุดๆอุ๊ยเลโก้พังมันเจ็บที่ใจโอ้ มิวสิกชอบเลขไหนมากที่สุดคือถ้าเกิดถามสิกอะ สิกยังไงสิกก็จะตอบเลข24เพราะว่าหนูเกิดวันที่24ปีเฮ้ยหนูอายุเท่าไหร่แล้วอะ24ปะ ปีนี้หนูอายุ24แล้วก็ เกิดเดือน2 2544เพราะงั้นหนูก็เลยจะชอบเลข24ค่ะ อันนี้ผมจริงอันนี้ผมจริง พูดจริงได้เลย นี่นะกำลังงงอยู่เอ๊ะอันไหนมากับอันไหนอันไหนมากับอันไหน อันไหนมากับอันไหน แต่แบบเหมือนรอบนี้มันก็ออกเลขมี24ด้วยป่ะนะถ้าจำไม่ผิดอะ แต่ไม่ใช่เลข2ตัวหนูไม่เข้าใจหลักการมันเท่าไหร่แต่ คิดว่าเลขเนี้ยหนูก็รอมานานแล้วมันก็ไม่ออกสักทีนะ <laughs> เศร้าหนูเป็นคนที่แบบว่าดวงไม่ดีเรื่องการแบบให้เลขมากค่ะ เดี๋ยวหนูจะลองไปเก็บว่า ในหมู่พวกหนู3คนนะใครเป็นคนให้เลขใกล้เคียงที่สุด ใช่ปีหน้าจะเป็น25แล้ว เมื่อก่อน26เหรอ ปีหน้าเบญจเพสจริงๆแล้วอ่ะเบญจเพสมันไม่ตรงกันแต่ละคนนะมันขึ้นอยู่กับว่าแบบ อยู่ที่ดวงปีหนูไม่เข้าใจเหมือนกันแต่ว่าหลักการมันแบบ แปลกๆจริงๆแล้วปีเนี้ยของสิกเขาบอกว่าเบญจเพส แต่ว่าเราก็ไม่กล้าตั้งคำถามว่าแบบมันเป็นยังไงมันดูน่ากลัวทุกคน ใช่ใช่หลักการมันซับซ้อน แต่แบบเคยโดนบอกแบบหลายเจ้ามาอยู่ว่าจริงๆแล้วเป็นปีนี้นะอะไรเงี้ย ก็เลยบอกว่า เลขสวยขนาดนี้เนี่ยนะ เลขสวยขนาดนี้เนี่ยนะจะเป็นเบญจเพส ไม่ได้ฉันไม่ยอม <laughs> เพราะว่าเป็นปีที่หนูรู้สึกว่าเลขสวย ยอมไม่ได้ นี่ทุกคนแล้วหนูก็มารับบทเป็นวิน วินที่กำลังจะตายใน7 วันแกดแพทเชื่อมโยงเชื่อมโยงมากช่วยด้วย เชื่อไหมหรอ เชื่อไหมสิกรู้สึกว่า 50-50 เพราะว่าบางคนเนี่ยเฮ้ยมีแต่คนส่งใจให้ขอบคุณนะคะ หนูจะร้องเพลงอีกแล้วแต่หนูนึกไม่ออก <laughs> โอ้ขอบคุณนะคะ นั่นสิ เดี๋ยวไว้จะเก็บไว้ถามพี่นักเขียนให้นะ ตื่นเต้นไหมจะเปิดกล้องแล้วไม่ <laughs> คิดว่าน่าจะกลัวไม่ได้นอนมากกว่า วิอะไรนะมองไม่เห็น คิดยังไงที่โพสวนกับปลายฟ้า ไม่หวั่นไหวฉันจะต้อง <laughs> พลิกกลับมาให้ได้ยอมไม่ได้ยอมไม่ได้จริงๆไม่ ปีหน้าพี่เชอร์30แล้วเหรอ หนูรู้จักกับพี่เชอร์มาตั้งแต่ตอนที่พี่เขาแบบ โซน20 <laughs> My sister แปลว่าเราโตมาด้วยกันไงเออ อะไรนะ กล่องจุ่มอุดอุดกับสาวชมพูหัวใจบริจาคได้ จริงๆสิกับไม่อยากบริจาคเลยเพราะว่าแบบทุกคนอยากให้ใช่ไหมล่ะแบบซิกเกอร์เลยจะเก็บไว้แต่ถ้าเกิดว่ามีใครแบบอยากจะขอหรือว่าชอบอะไรเงี้ยหนูก็ให้ได้นะถ้าเกิดว่าเขาให้แบบตัวเจ้าของอนุญาตอะไรเงี้ยแต่ส่วนตัวหนูก็แบบค่อนข้างเก็บไว้หมดเลยค่ะเพราะหนูแบบไม่กล้าให้ใครเลยหนูแบบค่อนข้างจะ รู้สึกว่ามันน่ารักด้วยแต่แค่ติดอย่างเดียวคือหนูไม่มีที่เก็บจริงๆ เป็นห้องแบบว่าเล็กๆขนาดแบบ แถวๆเนี้ย อ <laughs> ธิบายไม่ถูก พูดอะไรอ่ะ <laughs> พูดอะไร ต้องซื้อบ้านแล้ว <laughs> นี่ไงสีเขียวเหนียวซับ ขอให้รวยขอให้รวย ที่มาช่วยงานบุญวันนี้เฮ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 ้ A small airbag หมายถึงอันนี้เหรอ เฮ้ยแต่มันเป็น glitter ด้วยทุกคนมันไม่ได้ร้านธรรมดามันเป็นร้านแบบ glitter <laughs> Squeeze <laughs> แล้วสีเหลือง yellow อุ้ยน้องฟุ้งอ่ะน้องฟุ้งอ่ะน้องฟุ้งอ่ะน้องไม่ใช่ชื่อน้องนะแต่ขนน้องมันฟุ้ง <laughs> อะไรอ่ะมันทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอปักข้อความแต่ว่าหนูอ่านไม่ทันเพราะหนูเพิ่งเคยเจอครั้งแรก ทุกคนหนูเพิ่งรู้ว่ามันแบบว่าเอาไว้ทำแบบนี้นี่น่ะ ปะจ๊ะค่ะ <laughs> ทำไมต้องเป็น sound effect อ่ะมันเอาไว้ทำแบบเนี้ย <laughs> โอ้ยมันแก้วมากเลยหน้าตาออกจะน่ารักอ่ะทำไมเราถึงต้องบีบน้องอ่ะอะไรติดหัวหนูลูกใครทำหนู หนูทำตัวเองเหรอลูก ทุกคนมันทำแบบนี้นี่เอง เหมือนไส้ทะลัก จริง อย่าบีบแรงเดี๋ยวแตกทุกคนหนูแบบต้องใช้แรงเค้นมากในการบีบแต่ว่า ถ้ามันแตกแล้วมันจะแบบแตกวันนี้เลยหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วอ่ะการแบบว่าบีบมือกับโอ๊ยน้องเขาเลอะมืออ่ะน้องเขาขนหลุดอ่ะบีบมืออ่ะมันเป็นการออกกำลังกายฝ่ามือที่ดีนะทุกคนที่แบบ ชูแขนขึ้นและลงแขนมือแตะไหล่ มันมีเพลงอะไรที่ร้องกำแบปะ กำแบอะไรอ่ะอะไรอ่ะเพลงอะไรอ่ะ น้องเขาจะแตกได้ด้วยเหรอ Have หมายถึงพี่พาขวัญเหรอ เขาหมายถึงอะไรนะ ฉันชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นบอกไปมา กำแล้วก็แบแล้วก็กำกำแบหนู เดี๋ยวหนูไปแล้วเพราะว่าวันนี้เรามาแกะของกันครบแล้วนะคะ ถือว่าได้มาลุ้นกล่องจุ่มไปด้วยกันนี่หนูแบบว่า ค้างเอาไว้แบบ นานมากเลยเนี่ยว่าแบบอุ้ยเราจะมาแบบไลฟ์ โชว์น้องๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวสิจะไปศึกษาดูนะว่าอะไรคือสมัครผู้ติดตามใน TikTok นะคะหนูจะไปดูหนูจะไปศึกษาดูนะคะหนูจะไม่ทำให้ที่ทุกคน subscribe ไว้จะต้องเสียเปล่าถึงแม้มันจะผ่านมานานแล้วก็เถอะแล้วหนูเพิ่งรู้ <gasps> รอหนูก่อนนะ บ๊ายบายไปกินข้าวแล้วบ๊ายบายอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย บ๊ายบาย กินข้าวเลยนะ กินข้าวเลยนะ